ก็ไปดวงบันหัวหนองหน่อยนั่นล่ะ
เออ ได้ตัวใด
งวดว่างหันเขาได้เจ็ดเจ็ดหก
บ่
บาดนี้ไปอันซื้อลอตเตอรี่นั่นมันออกสามโตวหนามันออกอีหลีเจ็ดเจ็ดหกนั่นเขาก็ได้งวดก้อนนั่นบ่ได้ไปน้ำเขางวดก้อนนั่นเขาได้ศูนย์สี่กับสี่หกสามเขาตัดหน้าตัดหลังเอาเขาก็ถือกแต่ว่าเขาของได้เงินหน่อยเขาซื้อหลายผู้ว่ามันไปถือกับเลขดังเขา
อืม อืม
เออ ประมาณนี้ละ
งวดนี้เจ้าได้ตัวใดงวดนี้
งวดนี้พระท่านได้ไปเสี่ยง
บ่
มันต้องวันที่สิบห้าจังสิไปเสี่ยงได้
เออเดี๋ยววันที่สิบห้าข่อยสิรอเด้อ
กับวันที่สิบห้านี่ละ
เออ
ว่าสิไปนั่น
เออเดี๋ยวสิมาหาเด้อ
เออ มาโลดหาได้เงินกับ <laughs>
ไปจักโมงไปจักโมง
ไปประมาณทุ่มหนึ่งจ้า
ทุ่มหนึ่ง
จ้า ประมาณทุ่มหนึ่งสิบเก้านาฬิกาเก้านาทีจ้า พูดโดนน้ำเทียมโดยผู้ใหญ่บ้านบ้านเรากับพอของผู้ใหญ่บ้าน เป็นหมอถ้ำจ้า
เออเอาโอเคเดี๋ยวสิมาหาสิมาหา วันที่ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมาที่บ้านหัวหนองนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมมาที่จอมปลวกนะครับที่มีคนเล่าขานกันว่ามีคนถูกกันเป็นแสนนะครับที่นี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะให้คุณผู้ชมนะครับ ไปชมกันที่จอมปลวกแห่งนี้นะครับ ที่มีชาวบ้าน เมื่องวดที่แล้วนะครับ ที่แห่กันมาเป็นร้อยนะครับ นับร้อยเลย แล้วก็ได้เงินกันหลากหลายคนก็หลายแสนนะครับ ที่ได้โชคได้ลาบจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ที่จอมปลวกบ้านหัวหนองนะครับ นู่นนะครับ คุณผู้ชมนะครับนู่นเนอะที่เป็นจอมปลวกให้โชคนะครับ ที่บอกว่ามีคนถูกกันนับแสนนะครับ ที่จอมปลวกแห่งนี้นะครับนี่ก็มีชาวบ้านนะครับ ขี่รถแล้วก็เดินมาดูแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมกันที่จอมปลวกให้โชคเลยนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผมสำหรับจอม
ที่นี่นะ
ครับ
ได้จักงวดแล้ว
ผมก็ได้ทุกงวดแหล้วครับ เกือบทุกงวดเลยครับ
อ๋อ มาได้ทุกงวดหมองนี่
ครับ ครับ
แล้วเขาได้มาเข้าส่งหาหวยหาหยังบ่
มาอยู่ครับ
มาหมอส่งหมองไหนจากไหนมา
จากทางบ้านเราครับ
เขามาจากบ้านเรา
ครับ
มาส่งหมองนี่
ครับ
เขามาส่งยามไหนบ่
ประมาณทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยครับ
อ๋อวันวันไหนวันวันพระวันไหน
ก็
หรือใกล้หวยออก
ก่อนหวยออกคืนแรก
ก่อน ก่อนหวยออกขึ้นแรก
ครับ
ก่อนหนึ่งมื้อ
มื้อมื้อสมมุติว่ามื้อ
วันที่สิบหก
วันที่สิบหกนี่เขาสิมาวันที่สิบห้า
สิบห้า
อ๋อ มาวันที่สิบห้า
ตอนกลางคืนครับ
คนหลายบอกมา
ผมก็บ่รู้คือกัน ผมบ่ได้มาแต่ข่าวผมเขาว่าประมาณสองร้อยถึงสามร้อยคน
โอ้เขาเขาว่าจั่งซั้น
อืม
ครับโด่งดังครับ
อืมแต่ลุงบ่เคยมาติ
บ่ครับ
บ่เคยมา
ครับ
อ๋อ
แม่ลูกสาวมาอยู่
ลูกสาวนี่
ครับ
มาเบิ่งเขาอยู่ติ
มาอยู่ครับ
อ๋อครับครับ
ลูกสาวได้นำเขาบ่ครับ
ก็ได้แต่ว่าแกบ่ใครซื้อปานใดดอก
อืมลูกสาวได้แต่บ่ได้เขาซื้อปานใด
อืม
ครับ
งวดที่แล้วเขาได้ตัวใดครับ
งวดที่แล้วเขาได้หยังล่ะได้หยังล่ะเจ็ดหกเจ็ดห้าคือว่าหยังนี่ล่ะ แต่ว่าบ่เข้างวดของหันงวดสี่ศูนย์สี่นั่น
อืม
เขาได้เต็มเลยครับ
ได้เต็ม
ออกสามตัวตรง
404 ออกสามตัวตรง
ครับสี่ศูนย์สี่งวดก้อนนั่นงวดที่ผ่านมางวด
อืม เขามาเอาจั่งใดเขามามาเฮ็ดเอาจั่ง
มาส่งนี่แหละครับแต่ว่ามาบนบานศาลเก่าจอมพ่ออยู่นี่ล่ะ
มาส่งเอา เพิ่นส่งเอาเลย
ครับ
นึกว่ามาลูบเอา แล้วผู้ใดมาทาแป้งจั่งซี้เขามาเอา
กับผู้มีมีผู้หนึ่งอยู่คนในบ้านตำบลหนองบัวนี่ล่ะ เขาเจ้าเคยมาเอา เอามือหนึ่งเพิ่นสิให้โซว่าสามโตวก็เพิ่นก็ซื้อมือหนึ่งมือสองมือสาม
ครับ
ก็แทบถือถือแทบทุกงวด
อ๋อถูกแทบ
อืม
มาเอามือหนึ่งเพิ่นให้สามตัวจั่งซี้ก็ซื้อสามมือ
ทุกงวด ครับ อืม
คันบ่ออกตัวตรงก็ออกตัวกลับ ภายในสามมือ
สามมื้อ
เพิ่นให้สามตัวสมว่าสามตัว
อืม
เพิ่นก็ให้ไปเลยก็ซื้อมือหนึ่งมาเอามือนี้
ครับ
ให้สามตัวมือนี้มืออื่น มือฮื้อสามมือ
อืม
ส่วนมากจะถือ
ส่วนมากสิถูก
ครับ
จั่งซั้นนะครับ ได้เลขหยังแล้วบ่
ผมบ่ได้ครับ ผมเพียงแต่เป็นผู้เดิน
เป็นแต่ผู้เดิน
ครับผู้ขาย
อ๋อบ่ได้ เป็นผู้ขายหนาวไปบอกจั่งซั้น
ครับ
<laughs> เลขเด็ดเลขดังได้ได้ตัวใดมา
ก็ได้ยินเขาว่าเมื่อคืนเขา มีผู้หนึ่งอยู่ในบ้านนี่แหละแต่ว่าลูกหลานบ้านนี่แหละเขาว่าห้าน้อยเมื่อคืนนี่สี่ศูนย์ห้าท่านเขาไปซื้ออยู่ก็ถือแค่ยี่สิบสามสิบบาทนะแต่ว่าเมื่อนี้เขาว่าให้ตัวกลับ
ให้ตัวกลับ
เป็นหาศูนย์
ให้ตัวกลับ เป็น 50
หาศูนย์สี่
504หรือ50
หาศูนย์ที่ซื้อเขาว่าจั่งซี้เป็นตัวกลับสองตัวของเมื่อคืนนี้
หาศูนย์ อ๋อ ครับ
สองตัวของมื้อนี้
ครับครับ
อ้าว
เดี๋ยวให้พ่อพาไปเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวให้พอพาไปเบิ่งพาไปหาหวยแหน่
หาใส่ผมบ่เคยมาดิผมเพียงแต่ว่าเขาบอกเจ้าที่เจ้าภูมิอยู่แถวนี้ล่ะ
อืม อืม
เฮ็ดจั่งใดสิได้เบอร์เนาะได้หวยเนาะนี่มื้อนี้
อือฮึ
มาแล้ว
ผมเห็นบ่เป็นเพิ่นพระอาจารย์เด้ครับพระอาจารย์สุรพลเด้ผู้เพิ่นแม่นผู้เพิ่นเจียงทางนี่ไหม
อือฮึ
ป๊าด
อาจารย์
เอาหม้อ
จัด
สุรพลไอ้
งนี้เพิ่นมีชื่อจั่งใดเกาะครับ เพิ่นมีชื่ออยู่บ่
ผมก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าเป็นองค์เป็น
อ๋อ
เดี๋ยวพาอาจารย์สุรพลเบิ่งนะครับ
เป็นหลวงพ่อ เขาอันผู้ที่เขาเคยถือกันเขาเอาเสียกระแรงมาแต่ว่าเพิ่นว่าเอามาถวายถืออยู่แต่ว่าบ่ถือ
อืม
เอามาถูกแต่ไม่ถูก
อืมเอามาถูกแต่ไม่ถูก ยังไงเนาะเอามาถูกแต่ไม่ถูก
คือว่าเพิ่นเพิ่นเป็นองค์เป็นหลวงพ่อจริงๆนะที่เอาเสียกระ
เอาเสีย
อ๋อ
แรงมากก็ไม่ใช่
ครับ
อืม
ที่เอาถิ่นมากกับบ่แมนที่เอาผ้าถุงมาบ่แมนนี่ต้องเอาผ้าสบง ผมวาจั่งที่
อ๋อ ครับ
ผมผมคุยกับ อัน ผมได้พูดกับเขาอยู่ผู้ที่เขามาเอาที่แรกผู้เขาเคยถือน้ำนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเอาเสียกระแรงครับพระอาจารย์ เก่าเป็นเป็นหลวงเป็นเป็นหลวงพ่อมันต่อ
ครับ
มานี้เพิ่นว่าเอามาถวายก็ถืออยู่แต่ว่าบ่ถือบ่ถือหมายถึงว่าเอาเสียกระแลง
อืม ครับ
กับผ้าถุง ต้องเอาผ้าสบง ผมว่าจังซี่ ผมไปคุยกับเขาแล้วบางหัน
อืม อ่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวสิให้ลุงพาไปเบิ่งหน่อยเอาไปครับ
ครับครับ
มันจังไดเนาะ
จุดธูปจุดเทียนขึ้นมันก็ได้ตัวอย่าง
อ่าเดี๋ยวอาจารย์บอกเองอาจารย์เบิ่ง
อือฮึ
นี่ล่ะผม
อยู่ใกล้ๆนั่นแหละ
อือฮึ
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้
เทวารักคนให้อยู่นี่ล่ะเพิ่นแต่ว่าผมไม่เคยมาจักเที่ยดอก แต่ว่าผมนี่แต่ข่าวมีน้ำแดงเพิ่นอยากได้รถอยากได้
อืม มา
ได้สร้างมาแก้วแหวนหยังอยู่ในนี่หมดเพิ่นเอามาถวายว่าซั่น
อืม
ส่วนมากเป็นน้ำแดงกับ นี่ล่ะ ที่สิ่งเส้นบายนี่แหละมันเป็นน้ำแดงเป็น
ครับ
เหล่าไหไก่โตหัวเป็นพวงมาลัย
อืม
จังซี่เป็นเขาเจ้ามายกคู่ยกค่ายกันไว้เบงที่
ครับ
นี่ล่ะจิ
มีซื้อยังครับ
ผมบ่รู้คือกัน
มอง บ่รู้ยังบ่รู้เลยเนาะ
ครับ
แต่ก็รู้แต่ข่าวๆ
อยู่แต่ข่าวข่าวมาว่าแม่น
จักหน่อยมา อืมรู้ว่าแม่นเนาะ
อืม
ครับ
มองนี่นะครับเขารู้ว่าแม่นนะครับที่นี่นะครับ
ครับ
จอมปลวกที่นี่ เดี๋ยวให้อาจารย์ดูไกลๆว่าอาจารย์สิเห็นเลขอยู่บ่เห็นเลขหยังบ่
ก็อยู่กับเพิ่นอาจารย์สุรพลล่ะผู้เพิ่น
อืมอาจารย์สุรพลนะครับ
เพิ่นเชี่ยวชาญบ่
ผู้เชี่ยวชาญผู้
ผู้เบิ่งจอมปลวก
ผู้เพิ่นถนัดทางนี้วันเถาะ
อ๋อนะครับ
พ่อมันอยู่หมู่บ้านหยังเกาะตำบลหยังเกาะครับนี่
ตำบลหนองบัวครับ
บ้าน
อำเภอสามารถบ้าน แต่ว่าอยู่ในเขตพื้นที่
มองนี่แล้ว
ตำบลหนองบัวบ้านหัวหนอง
มองนี่บ้าน
บ้านหัวหนอง
ชื่อชื่อบ้านหัวหนองตำบลหนองบัว
หัวหนอง
อ๋อ
อยู่เขตของตำบลหนองบัว
ครับ
ครับ
โอเค โอเคครับขอบคุณคุณ
โอเคขอขอบคุณพ่อหลาย
พ่อ
ครับ
หลายครับ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เลยครับ
อ้าวผม
บ่ดอกผมก็บ่เคยมาสัมผัสบ่เคยมาขอเพิ่นดอก
อุตส่าห์
แต่ว่าเขาเล่ามาผมก็เลย
อ๋อ
มาเบิง
ได้มาผมเคยมาเมืองอยู่ผู้เดียว แต่ว่าบ่บ่บ่รู้คือกันว่า ผมบ่เคยได้มาส่งมาไหว้น้ำเพิ่นจักเที่ยดอก
แล้วงวดเนี่ยที่พ่อเนี่ย พ่อรู้ไหมว่าที่เนี่ย เลขอะไรมันดังตอนเนี้ยที่นี่ที่พ่อกำลังเนี่ยอยู่ มีได้เข้ามาในหูในสมองบ้างอย่างว่ามันมีเลขอะไรดังช่วงเนี้ยที่นี่
ส่วนมากหวยหาน้อย แม่น
แม่น
ครับห้ามื้อสิถืออยู่สี่มื้อ
อ๋อ
สิบมื้อสิถืออยู่เจ็ดถึงแปดมื้อจังซี้
แล้วจึงได้ผู้ใดสิมาเอาให้ดิเนี่ย
ผมก็บ่รู้คือกัน
ตอนนี้พอไปให้ผู้ใดส่วนหลายผู้ใดเป็นคนที่ <coughs> เป็นคนบอกพ่อ
เขาจอยเมียเขาเร่งชื่อว่าหยังบ่บ่บ่จักชื่อชื่อแต่ชื่อเล่นชื่อจอย เราเคยมาสงสัย
เราเป็นคนมาเอา
ว่าเป็นผู้มาเอาอั่นเถาะกับลูกสาวเด้
อ๋อ โอ้
โอเค โอเค แค่นี้ก่อนครับ
ครับผมก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเฮ็ดจั่ง
ครับผม
ไม่เปิดเสียงดังขึ้น
ใดเพิ่น
อืม ครับ มันสิเป็นทางหลัง ทางหลังนั่นเป็นอิหยังน้อพ่อเนอะทางหลังก็จอมปลวกอันหนึ่งตั่วนะ
อืม
ก็แล้วแต่ผู้ที่เชื่อถือแหล้วผมก็บ่รู้คือกัน ผมบ่เคยมาเพิ่นว่า
มันไม่ได้สายมอง
ส่วนมากอยู่อยู่นี่ล่ะ
ตรงมองโน่นห้าง
อืม ครับ
แต่ถ้าคุยในด้านภูมิ
ว่าอยากได้รถอยากได้สร้างมาไอ้
ครับ
ถาดใส่ขนมนางในคือสิมันมีอยู่ในนี่ล่ะ
ยังไง ยังไงครับท่านอาจารย์
อ๋อ
เดี๋ยวคุยอย่างนี้เพื่อเดี๋ยวรอยนั่นไปก่อน
เพิ่นอยากได้สร้างมา
ครับ
อยากได้รถอีก
ได้ยินว่าเพิ่นอยากได้ผ้าให้เอาผ้ามาถวายเพิ่นเลยแต่ว่าหั้นผู้ผู้ใดนั่นคือว่าเป็นเจ้าแม่ แต่ว่าเป็นบ้านนี้เพิ่นว่าเป็นหลวงพ่อ
อืม
เป็นพระหลวงพ่อสูงสูง
อืม
ครับ
ดำดำๆดอกพะนะ
อืม
ก็เลยว่าเอามาถืออยู่
ครับ
แต่บ่ถือ
อืม
เอาผ้ามาจริงอยู่แต่ว่าเป็นผ้าถุงกับเสียกระแลงแต่จริง
อืม
ๆ คือผ้าสบงเด้
เขาเป็นสบง
สบงยังยังแม่น
เพราะว่าเผื่อเป็นพระ
เพิ่นเป็นพระว่าซั่นเพิ่นทรงเพิ่นเป็นเจ้าองค์ทรงอยู่นี่มันเถาะ
อืม ครับ
นี่ที่แล้วมาหลายเด้งวดมีฮอดนางล่ำมาล่ำถวายพุ่น
อืม
โอ้ มีนางรำมาพร้อม
ล่ำที่อั่นเพิ่นมาแก้บนน่ะนะมา
อืม ครับ
ไว้เพิ่นว่าอยากอันกินขนมจีนที่ว่าข้าวปุ้นน่ะนะ
อืม
ถืองวดนั้นเพิ่นถือหลายแสนเลยทั้งเสียงเว้าถือตรงตรงได้สี่ศูนย์สี่งวดมันออกงวดอัน
อ๋อ
อืม
งวดก่อน
อืม
งวดก้อนนั่นครับ
404 ตรง ๆ เต็ม ๆ เลย
แมน
อ๋อ
มานี่พอตาเพิ่นสายไฟขึ้นเห็นแดงใจไว้เลยสี่ศูนย์สี่
โอ้
ความเพิ่นว่า แต่ว่าผมบ่ได้หูจักกับเพิ่นหน่อยนี่ความเขาเล่ากันมาครับ
ครับ อ๋อ ครับ ๆ ๆ แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันมาเอาเนาะ
ครับ
ประมาณวันที่สิบ สิบห้า
ครับ
ครับ
ก็วันที่สิบห้าก็หัวหน้ามาก็มาที่ละมากับหาหาพระอาจารย์ที่เพิ่นสิมา
เห็นเลขอยู่บ่
ครับ
คือเฒ่าทำพูนพ่อใหญ่พูนบ้านเราเพิ่น
เห็นเลขบ่
อืม
ซีกันกับ อันพระอาจารย์นี่ละกับ
เดี๋ยวถ่าย
พระอาจารย์สุรพลนี่ละให้มาเลยถ้าทำเขาว่าประมาณสองร้อยถึงสามร้อยคนเต็มคนเต็มนี่เลย
ถ่ายด้วยเดี๋ยวเป็นกำลังใจ ผู้ใดมีไฟแช็ก
ครับ
ที่สิบหกเพิ่นก็ได้
คืนวันที่สิบห้านี่ตื่นยามเช้าวันที่สิบหกนี่เพิ่นสิมาเอามือนั่นวันเถาะ
ผมว่าเขา
อืม
จุดธูปห้าดอก
เพิ่นสิมาคืนทุกคืนวันที่สิบห้า
ครับ
อ๋อ ครับ
ขันสมมติว่าวันที่หนึ่งสิก็สามสิบเอ็ดยามคืนนี่วันที่หนึ่ง
อืม
วันที่มาจั่งสี่วันทะเลไงแต่ว่าเลือข้าน้อยก็กระโชกไฟมานมันดอก
อืม
บางคนกับว่ามาเก็บเห็ด
อะไรนะเมื่อเมื่อกี้บอกว่าฮานอยฮานอยวันเนี้ย
เขาเห็นเขาบอกกันลูกไอ้ที่ปังแม่อัน
อื
อ่า
ม
อีอ้วนๆเฮียนมอมอเฮียนนี่เฮียนอยู่นอกๆทงนี่ว่า
ครับ
ครับ
เพิ่นให้ตัวเก่าน่ะแต่ว่าเป็นตัวกลับ
ตกกลับ
อ๋อให้
เมื่อคืนดอก405เมื่อออกก็สิออก450จังซี่ก็ได้ 150
อืม
ก็เล่นห้าศูนย์
ครับ
ไปจังสั่นอ๋อพูด
ครับ อันนี้ควความเขาเว้าดิผมก็บ่รู้คือกันได้ยินจากปากเขา
ครับพ่อ ขอบคุณหลายครับ
ครับ
เงินหลายตัวนี้
กับปันแปดห้าห้าแปดจ้า
ได้จากไหนไปเอาหมองไหนมา
ฮะ
ไปเอาหมองไหน
เอากับฟันมาจับปลาเหรอเนาะ
ฝันบ่นี่
จับจังไดได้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 หา จับ
จับจับจับมันกับมือมันก็เป็นทั้งหาเป็นไอ้ทั้งศูนย์ปลามันก็เป็นแปดอยู่แล้ว
จับกับมือหาปลากระแปดอ๋อ ปลาเป็ดจับหา
จ้า จ้า
หาเป็ด
จ้า
หาศูนย์
จ้ามือสู่หาศูนย์มันออกไปแล้ว
บ่มีเจ็ด บ่มีเจ็ดจับก็เจ็ดน้ำบ่มีบ่
บ่มีแต่แปดหากับสิบหามันขึ้นฝันได้สิบหากับแปดหา
นะตอนนี้ที่ที่ยัง
ซ่องไหนเนาะนี่ซ่องไหน
ที่ยังนี่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่า เขากำลังหาเสียงกันอยู่อะ แล้วเปิดเพลงแบบมีแต่เพลงลิขสิทธิ์นะครับ เราก็เลยบางทีก็ต้องหยุดถ่ายบ้าง
อืม
ถ่ายบ้าง หยุดถ่ายบ้าง เพราะว่ามันติดที่เพลงลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเขาเปิดกัน
อืม
ซ่องไหน
ช่วงนี้เขาเรียกอะไรกำลังหาเสียง
อ่า
สว เดี๋ยวเรามาขอพอดีพ่อท่านบอกแล้วเลยมาถึงแล้วก็บอกท่านเนาะสักหน่อยเนาะ
พ่อเขามานำกันก็ได้มะ นี่ให้พ่อเขามานี่มา มามานำกันมา เอานำกัน เอานำกัน เออ ซอยกัน เออ
ฮะเดี๋ยวผมสิบอกกล่าวเพิ่นนะเดี๋ยวพอเขาบอกกล่าวเพิ่นนั่นแต่พอจุดธูปเสียง ให้พอเลือกธูปนี่นี่กระปุกนี่ ให้ผมอันหนึง
ครับ
ครับเลือกเลยครับ แล้วก็จุดพอเพิ่นเลย
พ่อจุดธูปเสียง หยิบขึ้นมาแล้ว
ขายโชคดิ
เออ
ลูกขาโชค
ขายโชค ขายโชคให้เขาเนาะมื้อนี้ก็มาขอโชคเลยให้พอสีมาจุดธูปจุดเทียน มาจุดธูปตัวเลข ให้เป็นตัวเลขสิออกมาเป็นตัวเลขงามๆเด้อแล้วก็ให้ FC ทั้งหลายที่เบิ่งอยู่ก็ผู้ใดที่เห็นขึ้นนำแป้งสิทาจะทาแป้งเนาะเดี๋ยวเราจะทาแป้งลงไปที่
จุดอีกแหน่ให้มัน
เอาอีกพอ
จอมปลวก
ให้มันไหม้
นะครับ
หมดไปครึ่งลำธูปพู้น
นี่จุดนี้เลยครับ ก็
เฝ้าบ่
ใครจะเห็นตัวเลขอะไรก็ขอให้เห็นแล้วก็ขอ
อืม
ใจเย็นๆนะอย่าเฝ้าอย่าหลายเป็น
ให้ชัดๆนำไป นำไปเสี่ยงนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้ได้โชคได้ลาภ
ปกติ หรือว่า อันน้อยธรรมดานั่นล่ะ
ครับ
อันน้อยปกติเด้อจะมานำกันหลายคนเดิมาหอดพระหอดโยมกันโตได้แม่นก็ให้กินอยู่ในทูบนี่ล่ะให้โชคให้ลาภก็ได้ก็สิมาเซ็นมาไหว้เสียวพวงมาไล่สด ดอกไม้สด
อื
มาถวายจัก
โอ้ยคนขายนี่ก็
สามพวง
คิดทีเนาะคิดทีคิดยาก
พุ่มเจ้าที่ก็ได้บ่ได้มาคมมาง่าเด้อ
ที่ที่
กูซูเปอร์เซฟเรื่อง
อืม
เทวดาหลักสิ่งหลักสมรักษาอยู่บริเวณนี้ก็ได้เจ้าพุ่มเจ้าที่เด้อบ่ได้มาคมมาง่าเด้อมาขอโศกขอลาภขอเลขห้าน้อยปกติเด้อ
เอาเห็นเหรอ ขึ้นมาแล้วตัวนี้
ให้คืนนี้นี่ละ
ขึ้นอยู่แล้วเลข
คืนนี้ถูกมองจุดไว้นี่ละ
ฮานงฮานอยหยังก็ขอให้ได้ขอให้ออกตามที่ขอ
สามตัวเด้อ
ต่างตรงๆครับพ่อตรงๆเลยครับ
นี่แหละ
อุ้ย มันสั่น เออ สาธุ
สาธุเด้อ
คันโศกคันมันตือสองตัวสามตัวห้าน้อยปกติก็สิเอาดอกไม้พวงมาลัยสด หอมหอมงามงามๆมาไว้นี่ละ
อืม อืม
ให้ปรากฏขึ้นยูทูบนี่ละคัน
อืม
ให้หูจักผู้คนนั่นละผู้มานำกันนี่ละ
อะฝากดูด้วยนะครับ สองเบิ้ง สองนาทีนะครับ สักสองนาทีแล้วก็ค่อยมาเบิ้งทูบเสียงน้ำกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงจอมปลวกกันก่อนนะว่ามันจะขึ้นตัวเลขอะไรใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรนะครับ ก็ขอให้ดูขอให้เห็น ขอให้คิดขอให้ดังที่คุณเห็นก็ขอให้เป็นตัวเลขที่นำโชคนำชัย ขอให้เป็นตัวเลขที่จะนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ขอให้ถูกขอให้รวยนะครับ ที่เขาล่ำลือนะครับมองนี่เด้อนะครับ ก็ที่เขาล่ำลือกันว่าที่นี่ได้ไปแล้วจักแสนพอ
จากแสนพอ
ห้าแสน
ห้าแสน
ได้ห้าแสน
มา
กับรายการบ่บ่บ่ได้ร่วมห้าน้อยเดีเลขไงเขาได้
เลขไงเลขไงสามตัวตรง
สามตัวตรง
มองนี่นะครับ
ห้าน้อยปกติห้าน้อยพิเศษธรรมดาก็
โอ้ยนี่เห็นแล้วเห็นแล้วคักคักห้าศูนย์คักครับผม
ก็ได้หลายแล้ว
ผมไม่ได้เบิ่งเด้หันไปเห็นแล้วครับห้าศูนย์ห้าเก้านะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อครับ เดี๋ยวซิซูมให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตรงนี้ติ ตรงนี้ติห้าศูนย์ติ เห็นไหมครับ
อืม
อันนี้ห้าศูนย์หรือห้าเก้านะครับ ดูกันดีๆนะครับ ดูกันดีๆนะครับ ที่ตรงที่รูปนะครับ ตรงที่รูปแป้งทิ้งไว้เป็นห้าศูนย์ห้าเก้าพอเห็นบ่
พอเห็นบ่พอ
ชัดบ่
เด้อชัดชัดชัด
ชัดอยู่ติ
ชัดเจน
พอเห็นตัวไหนครับ
อืมสิให้เบิ้งนี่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 มองนี่ครับ มองนี่
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าเก้านี่แหละเนาะห้าศูนย์นี่แหละผู้ใดเห็นเลขหยังก็เอาเด้อนะเห็นแปดนำเด้อครับแปดแฝงตัวมานำนะครับ แปดแฝงตัวมานำครับ อ่าเดี๋ยวเราสิให้เบิ้งถูกนำนะครับผู้ใดเห็นตัวไหนสิแคปไปเลยครับ แคปไปเลย แคปไว้เลยนะครับ แคปไว้เลยกับตัวเลขที่คุณเห็นห้าด้านนี้ก็มีนะครับ นี่นะหัวตรงนี้จะมีห้านะครับ ตรงนี้จะมีห้านะครับ ตรงนี้จะมีห้านะครับนะครับ แล้วก็จะมีมามีแปดนะครับ
เก้าขึ้นก่อน
จะมามีแปดเด้อครับ ตรงนี้ก็ห้าเก้าห้าศูนย์อาจจะเป็นไปได้นะครับห้าเก้าห้าศูนย์นะครับ
ตัวใดถูก
ตัวถูกก็ยังบ่เบิงนะครับ
เก้า เก้าชัดเก้าชัด
เก่าบ่
เก่าชัดอยู่
ชัดเก่ามาแล้ว
อะเดี๋ยวเราจะรอเลขทูบอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามารอเลขทูบกันอีกทีหนึ่ง
เก้ามาแล้วพอเห็นหยังเกาะ
เก้าชัด
เก่าชัดแห้ง
ครับ
อืม เก่าอหยังน้อยเนาะเก่าแปดบ่
ตัวที่สองตามมาแล้ว
ตามมาแล้ว
ตามมาติดติดๆแล้ว เห็นแต่หัวแล้วสำหรับ YouTube เด้อ
ครับ
ถูกสี่เหลี่ยมบ่
ครับถูบสี่เหลี่ยมครับ ถูบสี่เหลี่ยมครับ ห้วยแม่นเก่าๆซะแล้วบ่เนี่ย
วันนี้บ้านชัดเจนไกลแล้ว
อ๋อสำนันก่อน
ไกลแล้ว
ไกลแล้วเก้าชัด
เก่าแล้วสองตัวเนี่ย แม่นบ่พอ
บอกว่าถือกันอาจจะเป็นแปะเอ้ยขันเป็นสามก็ได้
เป็นสามก็ได้เนาะ
ยังแต่เห็นแต่หัววันชัดเจน
อืม
อันนี้มันเป็นอะไรฝั่งนี้ฝั่งนี้มันเป็นอะไรครับ
เป็นดง
เดี๋ยวรอรุ่นอีกหน่อยหนึง
เป็นดง ดงหาเห็ด
อาจเก่าอาจจะเป็นสามหรือเป็นสองก็ได้
บางให้อยู่
บ่เป็นสองตัวเนาะผมเนี่ยมันจะได้เป็นสองอะ
เห็นหัวซื่อๆ
เห็นอ๋อ
สามชัดเจนเหลือหลักหน่อย
หลักร้อย
ลักร้อยลักสิบ
หลักสิบ
มาแล้ว
มาแล้ว
เป็นหลักหน่วยเด้อครับ
เหลือหลักหน่วยหลักร้อยคือ คือเลขเลขหยังหลักร้อยหลักร้อยคือเลขเก่าบ่
เรียกเก้าครับ
หลักหน่วย
หลักหลักหน่วยพ่อนชัดหลักสิบคือเรียกสามครับ
โอ้หลักสิบ หลักสิบคือเลขสาม
แปดห้านะครับ ที่จอมปลวกก็เห็นประมาณเนี้ยนะครับ ตอนนี้แอดก็มองเห็นประมาณนี้นะครับห้าเก้านะเห็นสองสามจุดนะครับห้าเก้าเห็นสองสามจุดห้าศูนย์ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับกับตัวเลขของคุณพ่อตอนเนี้ยมาลุ้นที่นี่ว่าในเนี่ยตัวสุดท้ายพอเก้ามาแล้ว ผมคิดว่าห้าตัวเลขแปดกับเลขสามเนี่ยตัวเดียวกันแน่นอนแปดกับสามที่ผมเห็นที่จอมปลวกอะตัวเดียวกันแน่นอน แต่ว่าผมมารอลุ้นว่าจะเป็นเลขห้าไหม ถ้าเป็นเลขห้าตรงเนี้ย เตรียมอัดไปเลยห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปดห้าสามอัดไปโหลดครับ เตรียมอัดนะห้านะครับลุ้นว่าจะเป็นห้าหรือเปล่าตอนเนี้ยลุ้นกันคักครับ นี่ แม้แต่คนมาดูนี่คิดว่าเป็นไปได้นะเนี่ยเลขห้าเนี่ย
เป็นไปได้ได้เลขห้าเนี่ยเป็นไปได้แล้วเนี่ยเป็นไปได้ห้าสิบห้าสิบแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเป็นเป็นไปได้สูงมากเลย นี่เป็นไปได้
ห้าสิบห้าสิบแล้วเนี่ยดูหางมันออกอะ
เป็นไปได้สูงมากเลยเนี่ยครับ เนี่ย
เออครับ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไว้ก่อนเด้อพออ่า
เป็นไปได้ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละได้นี่พอ
ชัดชัด
เนี่ย
ชัด
ชัดเจน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
บ่พอ
ชัดเจน
พอว่าหยังครับ
ว่าหา
ห้า
หาบ่หาก็หก
อ่ามันสิ
บ่มีทางเป็นหกไปได้
บ่
มันสิไปตรงกับมองที่ผมเบิงตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเก้าหาแล้วก็หาสามหาแปด
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เลข เลข เลขเลขสามกับเลขแปดนี่มันตัวเดียวกันหมด
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แม่น
แล้ว
อุ้ยแต่ว่าผมเห็นสัตว์แห้งว่ะตัวนี้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบิ่งนะสัตว์แห้งอีหลีว่ะ
ครับ เห็นหยังเอ่ะอันนี้หาแน่ๆหาแล้ว มาสองหาก่อน
อุ้ย
หาออกแล้วครับ
นี่ หาแล้วนี่
ไอ้หาอีหลีตัว
เลขหาอีหลี ครับห้าห้าห้าไม่ต้องนี้มาไปดูของพี่เลย รู้แล้วว่าห้าอะ
เออห้าแล้วนะครับ
ห้าหรือหก
อ่า
ห้าหรือหก
ห้า
หา
เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งผมสิให้เบิ่งไผ
ห้าหรือหก
หาพอ
เห็นคือผมแน่
หาเนี่ยหา
เฮ้ย
หาเห็นหางหาบ่
ห้าห้าห้า
เนี่ยมันเส้นหาหนึ่ง
ห้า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 
เส้นข้างในต้องดูเส้นข้างในด้วยขีดออกมาจังสิหาครับ
ห้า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 
เลขหาว่าแม่นเลขหกดอก
เอา
อืม
ห้า
เป็นปัญหาแล้ว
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 อาจจะเป็นหกก็ได้นะครับเอาอาจจะเป็นหกก็ได้เนาะ
เออ แต่ผมเบิ่งจังใดก็หา
เก้าสามหกเก้าสามหก
เพราะว่าเพราะว่าหางมันเขียนมองนี่
โอ้ย
เห็นบ่หางมันเขียนมองนี่เนี่ย
งาน
ต้องเบิ่งข้างในด้วยเส้นข้างในอะ
งานเออ
เส้นนี้มันขีดนี่
เนี่ย
มันขีดเลขหา
หืมเป็นปัญหาแล้ว
เปลี่ยนปัญหาแล้ว อัดเลย มือนี้งวดนี้ วันนี้
อืม
นี่แต่ผมเห็นห้าสามนี่ตรงเนี้ยเนี่ย มันตรงมันตรงกันกับ
อันนั้นน่ะ อันนั้นห้าสามห้าเก้าที่ผมเห็นน่ะห้าเก้าห้าเก้าแล้วก็มีเลขห้ากับเลขแปดเลขแปดกับเลขสามมันตัวเดียวกัน
ใช่ อืม
แต่ผมคิดว่าน่าจะมีงวดนี้น่าจะมีห้าเก้า
ครับ
ห้าสามแล้วก็ห้าแปด
หลักหน่วยเป็นปัญหาแล้ว
ครับ เป็นปัญหานี่
พอเห็นตัวไหนฮะเป็นปัญหาเราบ่มันเป็นปัญหาจังได
เป็นปัญหาสายตาเถียงกันนะครับ
มันเป็นปัญหาจังไดเอาลองเบิ่ง
เอาให้ท่านผู้ชมเบิ้งรถอะครับ
เออเออเบิ่ง
ขันว่าหากับหก
บ่หาก็หก
หลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วยบ่หาก็หก
แมนเก้าสามห้าเก้าสามหก
อ๋อ บ่
อืม
แมนเนี่ยบ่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 ชัด
อะ ชัดเจนหลาย เพราะว่า เพราะว่ามันเบิ่งหมองนี่แล้วมันหาเก่าอืมเบิ่งจังใดก็หาเก่า
เอาอย่างนี้ยังส่องยังสงสัยอยู่บ่นี่
ยังสงสัยเถียงกันอยู่นี่
เฮ้ว่ายังสงสัยอยู่บ่นี่
บ่หากับหก
บ่หาก็หก
มักหา
แม่น
อืม
นี่จังไดก็หา ผมเบิ่ง
ก็ว่าหาก็ไม่ใช่
ซองจะได้
มันเป็นเรียกหก
ค่ะสิคือเลขเก่า นี่ มันสิคือเลขเก่าเนี่ยหกหามันสิตรงจังซี่
อืมพอแล้วยังสงสัยอยู่
แม่นบ่หกนี่หกนี่มันก็คือเลขเก่านี่แหละ
เออ
อ้าวเบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ เดี๋ยว
โอ้ย
เอ
เป็น
้ย
โอ้ย
ปัญหา
แม่น
มีปัญหา มีปัญหา ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับที่ชมช่อง YouTube Khon Surin Tวีนะครับ วันนี้ผมก็มาหาโชคหาลาภนะครับ ที่บ้านหัวหนองนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาอ่าดูจอมปลวกที่ให้โชคนะครับ ก็บอกว่าให้ตรงนี้นะครับ ให้ได้ถูกกันแล้วประมาณ 500,000นะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็สำหรับงวดนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเลขที่ได้นะครับ ก็บอกว่าเป็น 9 36นะครับ936นะครับ936 935 นี่แหละครับ แล้วก็ตรงนู้นก็เห็น 53 นะครับ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปเสี่ยงกันดูกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม